เฮ้ยดูเสียงดูเสียงดูเสียง
เสียงเร้าใจ
โอ้
โอ้โอ
ซื้อมาเปล่า
้
มาแล้วนี
ย หวนหวน
่
โอ้ย
ทาบโอ้ย
ลงมาโคตรเร็วอ่ะ
ปุดปีดเลย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใบยิงใบยิง
ใบ ใบขาดครับใบขาดครับไม่เป็นไรเวียนกลับ
กลับมา
landing ได้
กลับมา up หน่อย up หน่อย
นี่นี่นี่
up หน่อย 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 เฮ้ย up ไม่ขึ้นเหรอ
มาหมด อ้าวมีnipon
ทำไมเสียงดังคลุกคลุก
แล้วว่าอย่าถ่าย
มาครับทีมงานครับ ทีมงานครับใบยิง ใบมันหลุด ใบขาดเฮ้ยแล้วใบทำไมเครื่องมันดับอ่ะ
คอหัก
รอด้วย รอก่อนก่อน โอ้ย
เฮ้ยถือว่าแข็งแรงอยู่
โอ้ยฐานล้อหลุด
ไฟเบอร์
โอ้โห ยุขึ้นจริงๆหัวรุดด้านทุกเม็ด
เฮ้ย เครื่อง อ๋อ พอใบยิงเพื่อมัน balance มันเสียไง
เครื่องอยู่เครื่องอยู่ ใช่ใบมันแป่งนะเครื่องแท่นเลยหลุด
อืม balance เสีย
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เดี๋ยวให้พี่เขามาอุ้มเอง ไม่น่าเลย กองเชียร์นรกจริงๆ
กองเชียร์นรก
เออเนาะ
เครื่องเครื่องก็แรงเกินตัวเงี้ย
โหวันนี้ได้อัพโหลดสองคลิปเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมหลุดแค่แท่นเองเหรอ แตกแตกครับแตก
เฮ้ย ตัว composite แข็งแรง
แน่นอน อุ้ย
น้ำมันหกน้ำมันหก
มัน
เอาไฟแช็กมา
ไม่รู้นี่ไม่ได้แท็กด้วยอ่ะ อุ้ย
จับ